ช่วง Story of the Day อยากเล่ามากว่าวันนี้เมื่อคืนนี้ไม่ได้เล่า เรื่องของเรื่องก็คือไปร้านของฝาก ยังไม่ได้ออกจากห้างเลย ก็เลยเดินไปเรื่อยๆ ไปเจอของที่ถูกใจ อ่า เป็นนาฬิกาไม้แกะสลัก ทีนี้ก็สนใจ แต่ราคาแค่แอบแรงอยู่ถามเขาว่า เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยสิบแปดหยวนค่ะ อ่า หนึ่งร้อยสิบแปดหยวน แล้วก็ เกียร์ๆดูอาจจะยังไม่อยากซื้อเท่าไหร่ แล้วก็ ลองถามเขาดูว่า เนี่ยแล้วนาฬิกาเนี้ย มัน เอ่อ มันปรับยังไง ตั้งเวลายังไง ก็ถามเขา เขาก็ตอบได้หมด เหมือนจะเป็นพี่ เป็น เป็นพี่พาร์ทไทม์ ไม่ใช่ที่ ไม่ได้เป็นเจ้าของร้านจริง เขา ฝากมาเช่าอีกทีนึง ทีนี้ พอเราถามเขาไป อ่ะ มันปรับอย่างนี้แบบนี้ โอเคได้ ตอนแรกเขาก็จะไม่สอนเรา เพราะว่า ในตัวกล่องค่ะ ด้านหลังอ่ะ มันจะมี คิว อาร์ code ให้สแกนดู วิดีโอว่ามันปรับยังไง แต่เราอ่ะ กะเอาคุ้มเลยก็คือเราบอกเขาว่า เอ่อ ไม่เป็นนะคะ ช่วย ช่วยสอนหน่อยได้ไหม เพราะว่ามันแบบไม่ค่อยสะดวก อ่ะ 不太方便นะ เราก็บอกเขาไปว่า เอ่อ可以教我吗我不太方便看视频อ่ะ เราก็บอกเขาไป ทีนี้เขาก็ตั้งใจนะ พี่เขาก็ดูตั้งใจสอนเราดี พอ พอเขาก็สอนนู่นสอนนี่แล้วเราก็ถามว่า อ้าว แล้วถ้าสมมติว่าจะตั้งเป็นนาฬิกาปลุกอย่างเงี้ย ทำยังไง โอเค พี่เขาก็นั่งกรอคลิป กรอคลิป กรอไปกรอมา สรุปทำไม่ได้ ทำไม่ได้แล้วก็ เอา เอาไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวเอา เอาเลยก็ได้ จะซื้อแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการจะทำเป็นนาฬิกาปลุกอยู่แล้ว แค่ถามเผื่อในกรณีแบบ ในกรณีต้องการใช้ฟังก์ชันนั้นเฉยๆ อ่ะ แล้วก็เลยบอกว่า อ่ะ ไม่เป็นไร เอาเลย โอเค ร้อยสิบแปดหยวนนะ ไม่ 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 ไม่เอา ก็พี่ทำให้หนูไม่ได้อะ พี่ปรับไม่ได้ แต่ มันเป็นนาฬิกา มันก็ควรจะตั้งนาฬิกาปลุกได้ ถูกเปล่า เออ ก็เลยขอต่อเขาไป ร้อยสิบได้ไหม一百一十可以吗不行不行อ่ะ พิมพ์กับเจ้าของร้าน เจ้าของร้านบอกห้ามห้าม ไม่ได้ ไม่ได้ เป็นแค่พนักงานพาร์ทไทม์ จะแบบมีคนลูกค้าต่อราคาก็อาจจะรับมือไม่ถนัดเลยต้องพิมพ์หาเราป่ะเจ้าของร้าน แล้วก็เลยบอกไปว่า อ่า 一百一十五 ร้อยสิบห้าล่ะ อ่ะ สิบห้าก็ได้ โอเค ได้ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสิบห้าหยวนนะคะ แล้วทีนี้พอเดินเที่ยวไปสักพักหนึ่ง เอ่อ อยู่ประมาณชั้นล่างๆแล้วของ ของฮงยางตง ก็จะไปเจอร้านที่ขายเหมือนกันเลย ขาย เอ่อ ของฝากเหมือนกัน ปรากฏถามแม่ค้าว่า เท่าไหร่อะคะ อันเนี้ยที่ขาย เก้าสิบห้าหยวน นี่ก็อุตส่าห์ภูมิใจว่าเราต่อได้จากหนึ่งร้อยสิบแปดหยวนเหลือหนึ่งร้อยสิบห้าหยวน แล้วพอไปเจอชั้นล่างเก้าสิบห้าหยวน แล้วก็ลองเย็บๆถามแม่ค้าดูว่า แล้วมาตั้งนาฬิกาปลุกยังไงอะคะ ว่าข้างบนตอบเราไม่ได้ เราก็เลยลองเย็บๆถามดู แล้วพอถามไปก็บอกว่า นี่ไงหนูมันทำอย่างนี้มันปรับอย่างนี้ มีเสียงมีอะไรหมดเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อของฝากจากสถานที่เดียวกัน ยิ่งชั้นบนๆน่ะ จะโดนฟันได้ง่ายมาก เราควรไล่จากล่างขึ้นไปบน จบ Cat Story คนอันนี้คือต้อนรับสู่โรงแรมที่สองที่เราเข้ามาพักแล้วนะคะ โรงแรมแรกว่าดีแล้ว โรงแรมที่สองจึ้งกว่าเดิมมาก ดูหรูหราฮารุฮารามากเลย นี่เขาจะมี slipper ใส่ไว้อย่างนี้ ตอนที่เราเข้ามาเป็นอย่างนี้ มีตอนแรกสองคู่ มี sink แยกออกมา จากตัวห้องน้ำ อันนี้คือห้องน้ำ อันนี้ sink คือมีแยกให้เลย แล้วก็มีพวกแก้ว แก้วน้ำชา ถังขยะ เดี๋ยวให้ดู นี่แก้ว แก้วเป็นแก้วแบบนี้เลย เป็นแก้วมัก น่ารักอะสีน้ำตาล มีชา ชาเหมือนโรงแรมที่แล้วเลย ให้วางไว้ แล้วก็มีน้ำ นี่มีน้ำ มีการร้อนๆ อันนี้ของที่เราไปจิกมา นี่ นี่ไข่ที่จิกมาจากโรงแรมเมื่อเช้า ไข่ต้ม ก็จะมีขนมปังที่ไปจิกมาจากโรงแรมเมื่อเช้า ห้องมันดีมากเลยอ่ะ ตรงนี้ก็จะมีมุมที่ให้นั่ง นี่วางของได้เป็นโต๊ะ ตรงนู้นก็มีเก้าอี้ที่หนึ่ง มีทีวีให้ ตรงนั้นเป็นวิว วิวสวยมาก อันนี้เตียงแยกนะคะ นี่นี่เป็นวิวอย่างนี้ เปิดได้ปะ เปิดได้ แต่เราไม่เปิด เรามองลงไปก็จะเห็นข้างล่าง โอเคอยู่นะ นี่เป็นเตียงอย่างนี้ สองเตียง มันหรูมากเลยอะ จบการรีวิวโรงแรมคืนที่สองแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดี สวัสดีตัวเอง น่ารักก็เหมือนสิงโตเลยอะให้เขาใช้กล้องนี่สวัสดี สวัสดีจ้า น้องอยากสำรวจดิฉันมาก เป็นไงคะเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่คนเดียว ถ้าถ้าจะกินอ่ะต้องรอแบบรอเลย ตอนนี้แบบยังไม่เปิดเพราะเขาอยู่คนเดียว แต่ว่าอาหารมันก็จะเป็นพวกแบบค่อนข้างคลีน
งั้นเราเดิน เป็นอาหารคลีนนะคะ
ใช่
เหมาะสำหรับ
น่ะ แต่เขาบอกว่าต้องรอเพราะเขาอยู่คนเดียวอะไรเขาทำไม่ทัน
รอยังไงอะหมายถึงว่านั่งรอเหรอ
老板，不好意思，呃，如果要吃的话要等多久？半个小时左右的样子。哦，半个小时ได้ไหม ได้ 那我们坐在这边。可以。
อ๋อ นี่มันเสาหมาได้ ที่จีนนะคะทุกร้านอาหารจะมีอย่างนี้ให้สแกนสั่งอาหารได้ นี่อย่างนี้ ป้ายน่ารักอ่ะ ที่จีนทุกร้านจะมี ป้ายสั่งอาหารแบบนี้นะคะ คือเขาจะแปะไว้ที่โต๊ะเลย แล้วเราก็สามารถสแกนใช้วีแชทสแกน สั่งกับข้าวได้
อืม มัน It's not jelly but it's gelatin.
นี่ตรงนี้ที่เรายืนที่มุมนะคะ อันนี้คือภาพด้านในเดี๋ยวให้ดูข้างนอกนะคะ นี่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 เรากำลังขึ้นแล้ว อู้มันเป็นลูกเลย เรากำลังขึ้นนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูข้างในมีอะไรบ้าง นี่ อันนี้คือมุมนะคะ ที่เราขึ้นมาจากข้างล่าง นี่เป็นอย่างนี้ ขึ้นขึ้นขึ้นมา ก็จะเห็น ถ้าเรานั่งอีกฝั่งมันจะเอียง
เราเราน่าจะต้องนั่งคนละฝั่ง
คนนี้กลัวจังเลย กลัวความสูง
อยากมาตามซีรีส์ค่ะแต่ก็แอบน่ากลัว
คือตอนนี้มันกำลังขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ น่ากลัวแล้วอ่ะ ขนาดไปกลัวความสูงถ้าเราไปนั่งฝั่งเดียวกันมันจะเอียงไหมอ่ะ
ยัง
เอ่องั้นดิฉันหาที่นั่งแป๊บนึงนะคะ อธิบายความรู้สึกที่ได้ขึ้นมาตามรอยซีรีส์หน่อยค่ะพระนางก็รู้สึกอย่างนี้ไหมอ่ะ
พระนางเขาจุบกันตอนอยู่ข้างบนสุด
แล้วตะกงตะกล้องอ่ะมันไม่หนักหรอ
ไม่คือเหมือนเขาขึ้นจริงแหละแต่ว่าซีน close up อ่ะเขาทำทำขึ้นมาทำขึ้นมาแล้วก็ถ่าย
อันนี้เพลงไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราเปิดเพลงไทยแข่งกับเพลงจีนแล้วนะคะ ผิวก่อนเลย
ฉันก็สงสัยใจตัวเอง
ทำไมเขาทำไมเราทำไมเรานั่งแอนหลังอย่างเงี้ย
ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย
ตกเอียงอย่างนี้เนี่ยสังเกตว่าหลังดิฉันนั่งหลังแอนมากนะคะตอนนี้ แอนมากอะแอนหลังแอนทั้งคู่เลยในตอนเนี้ย สวยเลยตรงนี้เห็นหมดทั้งเมือง ดูสวยมากจริงๆเห็นหมดทั้งเมืองเลยค่ะ อ๋อเหมือนมันกำลังลง ลงแล้วลงแล้วเนี่ยลงแล้ว ขอถ่ายของดี
แต่แสงสวยจริง
แสงสวยมาก คุณจะได้ย้อนแสง สิ่งไม่อยู่ฝั่งเดียวกับเขาดิ
ไม่เอา
想要问你信不信我的爱，不是谁都能保护你，因为爱。如果你问信不信有真爱，我只能说试试看我的爱。
อะไรคะเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะขอไอ้นี่ก่อน
It's okay It's okay ก็คงเสร็จแล้วจะเป็นนกขาวกับเนี่ย เมื่อตอนที่เราเข้าห้างมานะคะมันจะมีช่างเขามาเพ้นท์อยู่หน้าห้างเขาจะกั้นไว้เป็นเขตโซนเลย เพ้นท์ให้เป็นนกสีขาวกับรูปดอกไม้สีเหลือง เดี๋ยวเอาให้ดู นี่เป็นดอกไม้สีเหลือง อธิบายความรู้สึกตอนนี้หน่อยนะ
ตอนนี้รู้สึกตัวสั่นค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้กลัวขนาดตอนขึ้นแล้ว
อ่า
ขอบคุณมากเลยคุณพี่หญิง นี่
เพื่อนหญิง
เราข้ามขีดจำกัดความกลัวไปด้วยกัน
จริง
ว่าแต่ตอนขึ้นน่ากลัวมาก
ตอนขึ้นคือขาสั่น ไม่รู้ มีอะไรอยากได้ไหม นี่ไง โอ้ยมีไก่ด้วยอ่ะ ไก่เต็ม คล้ายๆเสือพ่นไฟ ก็มีของกินเยอะนะคะ
เรายังไม่เคยกินเลย มันเผ็ดอ่ะ
โอ้ยมีหอยด้วย หอยขมอ่ะ นี่มีหอยด้วย เขาก็จะมี เอาสัตว์มาบ้างนะคะ เขาโกง
ไก่เขาจะมากัดพี่
ก็จะมีเอาสัตว์มาเล่นนะคะ ตรงนั้นเขากำลังลุมมาลุมมาตุ้มกันอยู่ โรตีเหรอ ไหนไหนไหน
แต่ว่าจะเป็นแบบฟิวฟิวฟิวโยน เขาไม่ฟิวฟิวฟิวแล้วอ่ะ อยากเห็นตอนฟิวอ่ะ ใส่อันนี้เสร็จแล้วมั้งที่เขาจะโยนแบบฟิวฟิวฟิวอ่ะ
ซื้อสักอันไป
จะกินไม่หมด
หารกับเขาก็ได้
อืมกรึ ถ้าของน้าบอกอยากทำคอนเทนต์ก็ต้องซื้อ
ซื้อได้ ซื้อได้มีรวย รวยได้ทุนมาละรวย
เราจะกินไม่หมดอะสิพี่ แต่เหมือนโรตีจริง ถ้าทางก็คือใช่เลย
แบ่งกัน คืนนี้ยังไงก็หมดเที่ยงคืน ยังไงเราก็ต้องวางแผนกลับ
นี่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 
ว้าว
在宣传呢。
เขาเซียนมากเลยนะ
เราตวัดเหมือนอาบังบ้านเราจบจบจบ
อันนี้จีนไงคนจีน
เราตวัดเองคือขาดอ่ะ
หรือว่าเขาไปเรียนมาปะ แต่ไอจีนนั่นหัวถุยนี่น่าสนใจนะ
ถ้าซื้อไว้กินพรุ่งนี้ไม่น่าอร่อยเพราะมันทอดอ่ะ
แต่ไส้กล้วยเราคุ้นที่สุดอะ
อืม
แต่แอบอยากลองอย่างอื่นนะหลิวเหลียนนะมันหมิงไม่เอา
เรียนเขากินคนเดียวไง
เขาคล่องแคล่วกันมากเลยอะ นี่เมนูนะคะ โรตีจีน ที่เราสั่งไปก็คือเสียงเจียวนะที่เป็นกล้วย อ๋อเขาแกะสดตรงนี้เลยสินะ
แต่เขาจ่ายไปก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยไป
ได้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  สิบเจ็ด ทำไมแป้งมันใหญ่จัง
มีข้าวเหยียนด้วยดูสิ
หรอมีห้วยเหยียนด้วยเหรอ อ๋อเฟยปิ่งเขาถึงเรียกว่าเฟยปิ่งอะเนาะ เท่าไหร่อ่ะสิชีสิชีเหวียน
น่าจะอร่อยทอดมาแล้วน้ำตาลมันน่าจะเป็น
อืม
feel คาราเมล
จริง ถ้าน้ำตาลไหมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเซียงเฉาเหรอ
ไม่แซงขาวอันนั้นมันวานิลา
เซียงเฉา
เจียวถัง
อ๋อ brown sugar อันนี้คือห่อแล้ว
เม็ดแบบ
银行已收款十
อ่ะกระบวนการตัด
元。
อ๋ออันนี้คือทอด ไงเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะว่ามันอร่อยไหม
มันมันกฎของมันเองชั้นสี่มันเป็นระบบ
อืม ก็คือ
我要乘机了，与您同行，深感愉快。
ตอน ก็คือเราอยู่ชั้นสี่นะคะเดี๋ยวเราขึ้นชั้นสี่เอ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นห้าไปห้องพักไปเก็บของนะคะตอนนี้มีน้องหุ่นยนต์นี่ที่จีนมีหุ่นยนต์มาเสิร์ฟของเสิร์ฟอาหารผ่านลิฟต์เข้ามาเลยเปิดประตูได้เอง
ชั้นห้า
哎，我想，我他也是你们上岗，
เออ我们要上
啊，你上个
อ่ะ
还有机器在那里。
อ๋อ ตกใจมากเมื่อกี้เปิดไปเจอป้าชั้นไหนแล้ว หุ่นยนต์หุ่นยนต์จะออกไปเดี๋ยวนี้ที่จีนเขามีรับส่งอาหารแบบไม่ต้องเอาคนมาแล้วถ้ามีใครกดสั่งนงสั่งน้ำก็ ให้หุ่นยนต์เอาขึ้นไปได้เลยเข้าลิฟต์เองออกลิฟต์เองได้
我要走了，期待面。
สุดมาก
บายบาย
我要走了ไหนออกยังไง
แต่อีคนนี้
โอ้โห
มันไอ้นี่มากมัน กินที่มันกินที่มากเพราะว่ามันเข้าแล้วมันจะอยู่ตรงกลางเลย
Amazing ว่ะ
จะไม่ไปไหนอะ
刻在你心底最深的衣裳，让你
环岛
每个手，每个命运的挣扎。
หนิงบายบายให้กล้องหน่อย